สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวดารากันค่ะ ว้าวดาราสาวโชว์ลุคงามอย่างไทย สมสายสะพายนางงามเก่า สวยไม่ส่างเลยจริงๆสำหรับนักแสดงอารมณ์ดีนุ้ยสุจิราอรุณพิพัฒน์เจ้าของตำแหน่งนางสาวไทย 2544 แม้ปัจจุบันจะเข้าวัย 41 ปีแล้วก็ตาม ล่าสุดเป็นวันคล้ายวันเกิดครบ 6 ขวบน้องระพีลูกชายคนเล็กงานนี้แม่นุ้ยและสามีปอนชยพลพร้อมด้วยครอบครัวเดินทางไปทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลแห่ชีวิต มีการถวายเทียนพรรษาสังฆทานถวายเพลพระภิกษุสงฆ์ 50 รูป นอกจากแฟนๆจะเข้ามาอวยพรและร่วมอนุโมทนาสาธุกันแล้วยังเอ่ยชมออร่าความสวยของนางงามลูกสองคนนี้ไม่เปลี่ยนไปเลย